ก็ดูดิ
ตักตักเอาเลยตักเอาเลยเหรอโอ้ย เกรงใจคนเกรงใจเขาเออ ไม่ใช่ปลาเราดิอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเอออย่างเงี้ยเราโอ้ตายแล้ว
บอกเจ้าของเขานั่งเฝ้าอยู่
โอ้ยจะ <laughs> ตักเอาเลยวะ การเยอะ แหมพี่ แหมแค่เจ้าของเขาให้แค่เจ้าของเขาให้ผมหวานบอกถามว่าวันนี้ขึ้นวันนี้หวานบ่อไหนก็บอกวันนี้หยุดก่อน เราขอร้อยเขาหวานหวานบ่อนี้หวานบ่อนี้เออได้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 เออได้ได้ได้ <laughs> เออขำขำขำ อืมขำเอาไอ้ที่เรารีบเลี้ยงไม่ใช่หรอกไอ้ที่อยากเลี้ยงไม่ใช่หรอกเออปลามันจะโตเร็วๆเออ เนี่ย ปลามัน เออปลาจะโตเร็วๆจะได้จะได้จะได้มัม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 เออ รู้เรื่องอะไรแล้ว เออเดี๋ยวเดี๋ยวดูต้นทางให้อ๋อดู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 ไม่ได้แล้วเจ้าของก็นั่งเฝ้าอยู่นั่น <laughs> เจ้าของก็นั่งเฝ้า เออ <laughs> เจ้าของจะเข้ากะเย็นนี้เจ้าของเจ้าของก็ยังนั่งมองอยู่เลยน่ะเออเจ้าของก็นั่งมองด้านหลังมันน่ะเออ นะเจ้าของจะเข้ากะเขาบอกเดี๋ยวดูกันดูก่อนเดี๋ยวเขาดูก่อนมันจะให้อีกไหมเออเขาบอก
ค่าที่ไร้ด้วย
<laughs>
ต้องเสียค่าที่ไร้ด้วย
เสียค่าที่ไลฟ์ด้วยเอาแล้วกัน พี่เขาเจ็บค่าที่ไลฟ์ด้วยอ่ะทำไงทีนี้เออพี่ดูดิ เออปลาก็เลี้ยงให้ฮะเออปลาก็เลี้ยงให้แถมมาเจ็บค่าที่ไลฟ์อีกเอ้ยจริงเลยเชียว <chuckles> พี่ดูแล้วไม่มีใครเห็นวันนั้นอ๋อเหรอ ไม่มีใครเห็นเลย <chuckles> นะ โอ้นั่นแหละโยเยโยเยฮะ โอ้กระโดดลงไปเนี่ยถ้ากระโดดลงไปเนี่ยสงสัยไอ้นั่นก็ไม่เหลือจริงๆนะอาหารหวานปากเลยแหละเออ เอออาหารหวานอ่ะเออ อะไรแปลกๆอะไรแปลกๆเข้ากระโดดลงไปปั๊บเดี๋ยวป๊าดแย่งกันน่ะเออ คนละนิดคนละหน่อยต่อคนละนิดคนละหน่อยเกลี้ยงเออเกลี้ยงเออ <laughs> จ่าเอ๋น้องชายสวัสดีครับสวัสดีครับ เอ่อก้าวก้าวที่เคยก้าวที่เคยก้าวที่เคยล้มสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับเอ่อยังยังพอมีแหงดันไหววะนะอ๋อเออเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนน้องน้องน้องชายสวัสดีครับพี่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 เอ่อพี่พวงใช่ป่ะน่าจะใช่สิ <laughs> ใช่ป่ะ เออใช่ป่ะใช่ป่ะไม่รู้นะ กับว่าน้องชายนี่รู้สึกว่าจะอืม <laughs> มีคนเรียกอยู่คนหนึ่งอ่ะ อุ้ย นะครับ ใช่พี่พวงเปล่าจะกระโดดลงไป ทำทำประกันไว้ให้พี่ <laughs> ให้พี่ไว้ ให้พี่ไว้วันนั้นอ๋อโอ้ย <laughs> เออ <laughs> โอ้ย ก็สร้างเปลี่ยนหลายเนาะเออ <laughs> เออ <laughs> ใช่วะใส่บ่ละโอ้ใส่โบแมนละมั้งงานนี้ หายไปตั้งนานนมนะเห็นทีก็เออเห็นทีก็ตกใจ เออเห็นทีก็ตกใจคิดว่าเอ๊ะใครนะ อะไรประมาณนั้นแหละ สวัสดีค่ะคุณเอ่อเอ่อคุณคุณก้าวไม่เคยเอ่อคุณก้าวไม่เคยเลือเอ่อ ก้าว ก้าวที่ไม่เคยล้มอ๋อก้าวที่ไม่เคยล้มอ๋อเปล่าไม่รู้ <laughs> ใคร แหมมีกุญแจก็คนรู้จักกันนี่แหละอืมเป็นพี่นั่นแหละอืม สวัสดีค่ะน้องยุพินนะฮะ น้องสาวสุดที่เลิฟสุดที่รักนั่นน่ะว่าแล้ว อืม ใช่ป่ะใช่ดิอืม <laughs> ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับพี่ยุพินครับพี่ยุพินครับมาแปลกวันนั้นมาแปลก <laughs> เออ นะ สวัสดีครับผู้รัติการนะสามนะฮะขอบคุณมากครับผู้รัติการขอบคุณมากครับนะฮะ ใจก็อยากกระโดดลงไปอยู่นะนะ ใจใจก็อยากกระโดดลงไปกระโดดลงไปนะผมกลัวไม่มีเหลือนะฮะขนก็ไม่มีเหลือนะฮะ โอ้โหดูเด็กตัวขาวเชะแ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 ชะมาแบบนี้ชอบใจ <laughs> ชอบชอบใจบอลเลี้ยวตา <laughs> ชอบใจบอลเลี้ยวตา